คำถามประกันสังคม rewrite พี่ที่โรงงานเงินเดือน 13,000 บาท เกษียณเมษาที่ผ่านมาได้บำนาญ 4,300 บาทเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย พี่คนนี้นะครับคอมเมนต์มาจากตัวคลิปวิดีโอตารางจ่ายเงินชราภาพนะครับ23-25 ปีได้ 4,800 ถึง 5,250 บาท แต่พอรับได้จริงได้ 2,938 บาท คนนี้ก็เลยมาแชร์ว่าพี่ที่โรงงานนะครับเงินเดือน 13,000 บาท เกษียณเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทำงานมา 25 ปี เขาได้รับบำนาญ 4,300 บาท อยู่ในเขตอุตสาหกรรมโคราชนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ เงินที่ได้ประมาณนั้น เพราะมันอยู่ที่ฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเนาะ เอามาเฉลี่ยเอามาคูณกันว่าได้บำนาญเท่าไหร่ 4,300 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แหละนะครับ ถือว่าไม่ได้น้อยนะ ไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์มากนักนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์โดยประมาณนี้นะครับ ด้วยฐาน 13,000 เนาะ เพราะว่าก่อนหน้า 13,000 มา 13,000 มันคือเงินเดือนปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นอาจจะแค่ 12,800 12,000 11,000 อะไรอย่างเงี้ย เวลาเขามาเฉลี่ยเขายึด 60 เดือนเอามาเฉลี่ยกัน เพราะนั้นช่วง 60 เดือนมันก็จะเงินหรือฐานเงินสมทบมันจะแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เงินเดือนเกิน 15,000 ไปเรื่อยๆนะครับ มันเงินเดือนมันอยู่ในระหว่างเลนส์นี้นะครับ มาคำนวณมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะ แต่นอกจากเงินก้อนนี้นะครับ สิ่งที่เราพึงรับรู้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเงินนะหลังเกษียณนะครับ หลังเกษียณสิ่งที่เราจะได้รับนะครับ 1 ยื่นขอบำเหน็จบำนาญประกันสังคมนะ เงื่อนไขคือต้องอายุ 55 ปีขึ้นไปนะครับ 2 ในส่วนของเงินจ้างเกษียณตามอายุงาน ถ้าเราเกษียณนะครับนายจ้างระบุในกฎหมาย เอ้ยไม่ใช่กฎหมาย ระบุในนะครับสัญญาจ้างว่าหากเกษียณสามารถเกษียณได้อายุ 55 นะครับ คุณก็สามารถเกษียณได้เลยนะ ถ้าอายุ 55 ปุ๊บอยากเกษียณก็เกษียณได้ แต่ถ้าในนั้นไม่มีการกำหนดนะครับ อายุเกษียณนะครับ อายุเกษียณอายุงาน ตามกฎหมายแรงงานนะครับ ก็มีการระบุไว้ว่านะครับ เมื่อเราอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะครับ สามารถยื่นเกษียณหรือแจ้งความประสงค์จะเกษียณได้นะครับ ได้เลยทันที โดยจะได้เงินนะครับ ตามเกณฑ์อายุงานนะครับ สูงสุด 400 วันนะครับ โดยใช้ฐานเงินเดือนล่าสุดในการ คำนวณนะครับ นี่เป็นเงินอีกก้อนหนึ่งนะ ซึ่งเป็นก้อนใหญ่เลยอ่ะ คนที่จะจ่ายตัวนี้ไม่ใช่ประกันสังคมเป็นนายจ้างนะครับ จะต้องเป็นคนจ่ายตามหลักกฎหมายแรงงานนะครับ ไม่จ่ายผิดไหมผิดนะครับ จะมาบอกว่าไม่จ่ายหรือจะเลิกจ้างคุณก็ต้องมีค่าชดเชยนะ แล้วก็ต้องกลับเข้าไปในสเต็ปของ การเกษียณนั่นแหละนะครับ ว่าได้ชดเชยเท่าไหร่อายุงานเท่าไหร่ตามอายุงานนะครับ ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะโดนด้วยเหตุผลกลใด เข้าหลักกฎหมายยังไงเขาก็ต้องจ่าย 3 นะครับ ถ้าอายุ 60 ปีได้เงินผู้สูงอายุ เริ่มต้น 600 บาท 4. เงินที่เป็นอีกก้อนใหญ่ๆเหมือนกันคือเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหากโรงงานบริษัทนั้นมีนะครับก็จะได้รับเงินก้อนนี้ไปเงิน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับได้รับไปเลยนะ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับประมาณนี้ละกันนะประมาณนี้นะใครนะครับ ใครเกษียณแล้วนะครับหรือได้บำนาญกันเท่าไหร่ลองแชร์กันเข้ามาดูนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับอยากทราบทุกท่านนะครับว่าเกษียณเป็นยังไงบ้างก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ